สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กลับมาพ้อกับมาดามคำนวณอีกคือเก่าเนาะค่ะ ช่วงกินข้าวแลงอีกคือเก่าแล้วพ่อแม่พี่น้องลงรัวๆให้เนาะรัฐบาลไทย จะมาสรุป สิบเอ็ด เซียนดังที่ เอฟ ซี รอคอยเนาะค่ะ รัฐบาลไทยพรุ่งนี้จะออกแล้วต้องรีบลงให้ เอฟ ซี ได้ติดตามชมชอบของไผตามของผู้นั้นเด้อค่ะเด้อรอติดตามชมไปนำกันว่าจะมีของใครมั่งเนาะ ว่าอยู่ใน สิบเอ็ด เซียนดังก็มีบ่อผ้าโชคเนาะค่ะ ที่ลงคลิปให้แล้วเนาะที่เข้าไปเต็มๆ เก้าสี่ แบบตรงๆ แบบไม่ต้องกลับ คันผู้ใดเป็นแฟนคลับ รอติดตามชมไปพร้อมๆกันพ่อแม่พี่น้องถ้าใครยังบ่ทันได้เบิ่งเนาะเพราะว่าเคยลงคลิปไปแล้วเนาะค่ะเนาะอ่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเลขทุกตัวให้มาแค่เป็นแนวทางกราบขอบบุญขอบคุณเซียนเซียนเด้อค่ะ แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าไปติดตามชมตัวเลขแนวทางกันเลยค่ะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นของบ่อผาโชคนะคะบ่อผาโชคลงคลิปให้แล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง ลงคลิปให้แล้วบ่อผาโชค เข้าไปเต็มๆเนาะค่ะ เข้าตัวเน้นตัวเจาะสูตรตัดเพิ่นเด้อนี่ แต่ว่างวดนี้เพิ่นให้มาสูตรเดียวจบพ่อแม่พี่น้อง ให้ใบเดียวจบ ทั้งสูตรตัดสูตรเต็มแล้วรวมกันไปเลย เพราะว่าให้มาสามหางเน้นเมื่อทุกหางเข้าไปเต็มๆรัฐบาลไทยจะมาสรุปทุกเซียนให้วันนี้ ลงคลิปให้แล้วเด้อของบ่อพาโชค ของบ่อพาโชคลงคลิปตั้งแต่วันที่สองเด้อค่ะ ลงคลิปให้ตั้งแต่วันที่สอง รัฐบาลไทยออกแล้วมาดามก็ลงให้เลย เพราะว่าเพิ่นให้มาต่องวดก็ได้ลงทันใจ แต่ถ้าใครยังไม่ได้เข้าไปติดตามชม มื้อนี้เฮามาชมไปพร้อมๆกัน ของบ่อพาโชค บ่อพาโชคให้มาวันนี้รูด บ่แม่นรูดพ่อแม่พี่น้องวิ่งบนล่าง เก้ากับสอง สองตัวสี่หาง สองตัวก็จะมี เก้า หนึ่ง เก้าสาม สองสาม สองหก ตัวกัน หก เจ็ดหก สองสองเด้อค่ะเด้อ เจ็ดหกกับสองสองค่ะ สองตัวเน้นสามหาง เน้นไปที่ เก้าหนึ่ง เก้าสาม สองสามนะคะอ้าวแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของบ่อผาโชคเด้อค่ะเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านจึงใดก็กราบขอบคุณขอบคุณ บ่อผาโชคนะคะ ที่ให้ตัวเน้นโอ้ที่ให้ตัวเลขแนวทางวาสิวาสันดอกพ่อแม่พี่น้องให้ตัวเน้นพะนะ ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆ แล้วไปต่อเป็นของ ปูศูนย์เจ็ดสายตัดมาแล้วพ่อแม่พี่น้อง สายตัดมาแล้วตัดตัวไหนออกตัวนั้นหรือเปล่าปูเนาะ กับโมเน่คือกันพ่อแม่พี่น้องอ่ะเอามาติดตามชมว่าของปู่จะให้ตัวไหน จะเข้าจะปังไหม เพราะว่าของปูถือว่ายังบหลุดเนาะห้ายังมาให้เห็นนะคะ ห้ายังมาให้เห็นตัวรูด แคปหน้าจอถ้าใครจะตามปู่ศูนย์เจ็ดปู่ศูนย์เจ็ดให้มาวันนี้รัฐบาลไทยสูตรทำเงินเปิ่นว่าเนาะ ปู่บอกว่าสูตรทำเงิน วิ่งบนล่างหนึ่งกับสองสองตัวเก้าหาง สองตัวเก้าหาง เจ็ดสองแปดสองเก้าสอง เจ็ดสามแปดสามเก้าสาม เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่ ตัดทิมได้บัดนี้พ่อแม่พี่น้องตัดไปตัดทิ้งออกไปมีตัดเจ็ดสาม แปดสามเก้าสามแปดสี่เก้าสี่ตัดทิ้งไปแล้วเหลือ เหลือสี่หางพ่อแม่พี่น้องแต่เน้นให้หางเดียวเน้นไปที่เจ็ดสองเน้นเน้น เหลือกะสิมีแปดสองเก้าสองเจ็ดสี่แต่เน้นไปที่เจ็ดสองตัวเดียวหางเดียวพ่อแม่พี่น้องเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของปู ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะเนาะ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของลุงทรงค่ะเป็นของลุงทรง ของลุงทรงถือว่ายังไม่หลุด ตัววิ่งตัวรูดยังมาให้เห็น ตัววิ่งตัวรูดยังมาให้เห็นเมื่อนี้มาจับตามอง ลุงส่งให้มาจะเป็นตัวใด เพราะว่าของลุงทรงอย่าลืมว่าแตกถึงสามตัวผ่านมาแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องของลุงทรงเนาะ ของลุงทรงแตกสามตัวผ่านมาแล้วตัววิ่งตัวรูดถือว่ายังไม่หลุดยังมาตลอดอ่ะไผสิตามลุงทรงแคปหน้าจอลุงทรงให้มาวันนี้รูด วิ่งวิ่งค่ะวิ่งบนล่างสามกับศูนย์สองตัว สี่สองตัวหกหาง สองตัวก็จะมี สามศูนย์ สามหนึ่ง สามแปด ศูนย์สอง ศูนย์สี่ศูนย์หก สามตัวสามหางห้าสามศูนย์ ห้าศูนย์สี่ห้า สามแปด สองตัวเน้นสี่หางเน้นไปที่สามศูนย์ศูนย์สองศูนย์สี่แล้วก็สามแปดสามตัวเน้นหมดเลยพ่อแม่พี่น้องเน้นทั้งสามหางนะคะจะเป็น ห้าสามศูนย์ห้าศูนย์สี่ห้าสามแปดแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร กราบขอบคุณขอบคุณลุงทรงเด้อที่ให้ตัวเลขมาทางมาว่างทั้งช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ อ่ะต่อไปเป็นของ อสุพรรณของอสุพรรณก็ถือว่ายังบ่หลุดตัววิ่งตัวรูดยังมาให้เห็นงวดนี้ให้น้อยกว่าเดิมเนาะค่ะเนาะงวดนี้ให้น้อยกว่าเก่าเด้อค่ะเด้อให้แค่หกหางนะคะอสุพรรณให้มารัฐบาลไทยในงวดวันที่สิบหกวิ่งบนล่างสี่กับแปด สองตัวหกหางสองตัวก็จะมีสี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สาม สามตัวก็จะมีสองหาง แปดสี่สาม ศูนย์สี่แปดแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของอสุพรรณสองตัวเน้นสามหางเน้นไปที่สี่แปด สี่เก้า สี่สาม สามตัวเน้นหมดทั้งสองหางพ่อแม่พี่น้องเอาแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครไปต่อเป็นของปู่บุญมีของปู่บุญมีเอ่อเข้าแต่ตัววิ่งเนาะค่ะเนาะของปู่บุญมีเข้าแต่ตัววิ่งมื้อนี้มาจับตามองแปดกับสี่มาทั้งบนและล่างเนาะค่ะเนาะวันนี้ปู่บุญมีให้มารัฐบาลไทยเลขวิ่งของเพิ่นก็จะมีห้ามีแปดมีหนึ่งนะคะสองตัวหกหางสองตัวหกหางก็จะมีสามสี่สามเจ็ดสามหกศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดห้าหกสามตัวสี่หางแปดสี่หกสี่หนึ่งหกห้าหนึ่งสองสี่ห้าหกสองตัวเน้นสามหางเน้นไปที่ศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดแล้วก็สามหกสามตัวเน้นสามหางเน้นไปที่แปดสี่หกสี่หนึ่งหกห้าหนึ่งสองเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอของปู่บุญมีเลขล็อกข้ามเสียนเนาะค่ะเนาะแล้วก็ของปู่บุญมีมีสองสูตรเด้อพ่อแม่พี่น้องเพิ่นให้มาสองสูตรเนาะค่ะเนาะอันนี้จะเป็นสูตรล็อกเงินล้านค่ะอันนี้จะเป็นสูตรล็อกเงินล้านเพิ่นให้มาสองสูตรพ่อแม่พี่น้องอ่ะเตรียมตัวแคปหน้าจอผู้ใดเป็นแฟนคลับของปู่บุญมีของปู่บุญมีสูตรล็อกเงินล้านเข้าไปที่แปดเนาะจับคู่ให้ไม่ถึงเนาะค่ะเนาะให้แปดสี่ออกเก้าสี่นะคะมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่วันที่สิบหกที่จะถึงของปู่บุญมีให้มา รัฐบาลไทยล็อกเงินล้านไม่มีตัววิ่งตัวรูดเด้อค่ะเด้อล็อกเงินล้านจับคู่ให้อย่างเดียว จับคู่สองตัวห้าหางก็จะมีห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สามตัวสามหาง หนึ่งสี่ห้า ห้าหนึ่งสี่ ห้าแปดเจ็ด สองตัวเน้นสามหางเน้นไปที่ห้า แปด แล้วก็สี่ศูนย์แล้วก็สี่หนึ่งเด้อค่ะแคปหน้าจอสามตัวเน้นสองหางเน้นไปที่ หนึ่งห้าสี่หนึ่งห้าหนึ่งสี่พ่อแม่พี่น้องห้าหนึ่งสี่แล้วก็ห้าแปดเจ็ดแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ ปู่บุญมีล็อกเงินล้านเนาะค่ะเนาะแล้วไปต่อเป็นของ เจตาพารวยเจตาพารวยกะถือว่ายังบ่หลุดเนาะค่ะเนาะ แม่นมากเลยของเจตาพารวย ถือว่า เบิ่งดูนี่พ่อแม่พี่น้องให้เก้าห้าออกเก้าสี่ ตัวเน้นตัวจอเด้อค่ะเด้อ ให้เก้าห้าออกเก้าสี่เก้ายังมาให้เห็น มื้อนี้ถ้าผู้ใดเป็นแฟนคลับของเจตาพารวย มาจับตามอง มาจับตามอง ใส่ล่ะของหลายคนหลายหลงตัวนี้ ของไผอยู่ไสแน่นอนบาทนี้เรียงลำดับบ่ถูกแล้ว ของอสุพรรณเพิ่นก็ให้อันสูตร อันเลขดับมาอยู่ตัวนี้มาดามลืมให้เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง ของอสุพรรณ สูตรเลขดับเพิ่น อันผู้ใดสิเอาได้จังแคปหน้าจอเนาะ ของเจ๊ตาพารวยวันนี้แยกให้แล้วเป็นอย่างดีนะคะบนคือบนล่างคือล่างนะคะ บนวิ่งสองเม็ดเดียว จับคู่มีสามหางสองห้า ห้าสามห้าศูนย์สามตัวสองหางสองห้าสามสองห้าสองเน้นที่สองรูดที่สอง บนค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะสองห้าสามตัวเน้นไปสองห้าสอง บนคือบนค่ะล่างค่ะล่างล่างจะเจ็ดเม็ดเดียวสองตัวสามหางห้าเจ็ด เจ็ดห้าค่ะโอ้ยบอกครั้งเนาะเจ็ดห้าเจ็ดสี่เจ็ดสามเน้นไปที่เจ็ดสี่และเจ็ดสามแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ เจตาพารวย ล่างคือล่างบนคือบนแยกให้แล้วพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอแล้วไปต่อ เป็นของอปอยเปตนะคะ ของอปอยเปต พอผ่านเนาะวันนี้วันใหม่ไปใหม่อปอยเปตให้มารัฐบาลไทยในงวดวันที่สิบหก วิ่งบนล่างหกกับเจ็ด สองตัวหกหาง ศูนย์หกเก้าหกแปดหกศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดแปดเจ็ดนะคะ สองตัวเน้น สามหาง เน้นไปที่หกรูดที่หกเน้นไปที่ศูนย์หกเก้าหกแปดหกเด้อค่ะเด้อแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของอปอยเปตเนาะค่ะเนาะแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของอเสรีเนาะค่ะเนาะ ของอเสรี บ่ผ่านเนาะค่ะ มื้อนี้เฮามาจับตามองใหม่ของอเสรีเพิ่นให้มาหลายหลายพ่อแม่พี่น้องเพิ่นให้มาซุมื้อบ่รู้ว่าสิเรียกเอาชุดใดอเสรีเอ้ยคันเห็นคลิปนี้ก็ขอโทษขออภัยเด้อคันเรียกชุดบ่ถูกเด้อ คันเรียกชุดนี้เข้าก็ถือว่าโชคดีเป็นของอเสรีไปพ่อแม่พี่น้องแล้วก็โชคดีเป็นของ เอฟ ซี ไปที่เห็นเนาะเพราะว่าเพิ่นให้มาทุกวันแหมจักสิเรียกเอาชุดใด <laughs> ขยันมากๆเลยขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้ออเสรีเด้อ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ให้ตัวเลขมาก็เลยเลือกเอามาชุดเดียวพ่อแม่พี่น้องคิดดูว่าให้มาเกือบจะทุกวัน เพิ่นให้มาเล่งมาเล่งมามาดามบ่รู้ว่าสิเรียกเอาชุดใดเลยเรียกเอาชุดนี้ให้เนาะค่ะเนาะ อ่ะวิ่งบนล่างสองตัว แปดกับสี่เนาะค่ะตัววิ่งตัวรูดเนาะตัววิ่งรัฐบาลไทยบนล่างแปดกับสี่สองตัวสี่หางแปดหนึ่ง แปดเก้า สี่หนึ่งสี่เก้าสามตัวเม็ดเดียวหางเดียว เจ็ดสี่เก้าเด้อค่ะ เน้นทุกหางเลยพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้เน้นมาให้เนาะ เพิ่นเขียนมาให้ใส่กระดาษมาโหลดกับมาดามก็เลยบ่ มันบ่หลายหางมาดามก็เลยเน้นให้เลยพ่อแม่พี่น้องอ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของอเสรีเนาะค่ะเนาะ กราบขอบคุณขอบคุณอเสรีเด้อ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ อ่ะต่อไปเป็นของปู่ เก้าหนึ่งหก นาน้อยเนาะค่ะเนาะ ปู่เก้าหนึ่งหกเพิ่นก็ให้มาตลอดคือกันพ่อแม่พี่น้องปู่นี่ก็ให้มาซุมื้อซุมื้อบ่รู้สิเรียกเอาชุดใดคือกันเรียกเอาชุดนี้บ่รู้ว่าสิเป็นจังใดเด้อปู่เด้อคันเห็นคลิปนี้อยู่ก็กราบขอโทษขออภัย คันให้มาแล้วอย่าให้มาดูหลายมันบ่เข้าใจว่าสิเอาสูตรใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่ามันหลายคนแล้วมันลงบ่ได้แหมมันลงซุมื้อให้บ่ได้ขอโทษขออภัย คันให้มาแล้วเอาเน้นๆแข็งๆแล้วก็จบไปโลดนังสินะเพราะว่าย่านเรียกบ่ถูกสูตรของเพิ่นบ่แม่นหยังดอกพ่อแม่พี่น้อง ย่านเรียกให้สูตรสูตรนี้แล้วย่านบ่เข้าเนาะเพราะว่าเพิ่นให้มาหลายสูตรย่านเข้าสูตรอื่น เอ้า เว้ากันไปพ่อแม่พี่น้องชี้แจง ปู เก้าหนึ่งหกนาน้อยไทยค่ะรัฐบาลไทย สามตัวเม็ดเดียวเจ็ดห้าสองสองตัวสี่หาง ห้าสอง เจ็ดห้า สามหกสามเก้าเด่นล่างเพิ่นว่าเด่นล่างอันนี้สี่หกเอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องคันผู้ใดสิตามของปู่ เก้าหนึ่งหกนาน้อยเนาะ แล้วก็สองตัวเน้นห้าสองเจ็ดห้าเด้อค่ะเด้อ ล่างเน้นหมดเลยค่ะ อันนี้เพิ่นก็ว่าให้บนล่างแล้วพ่อแม่พี่น้อง แล้วเพิ่นว่าเด่นล่างมาดามก็เลยแยกมาจังสี่ เอ้า ชอบตัวใดจัดไปพ่อแม่พี่น้อง แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของอชนะเนาะค่ะเนาะอบของเซียนชนะบ่แม่นอชนะ ของเซียนชนะเพิ่งให้มางวดแรกขึ้นเวทีจะเข้าจะปังจะผ่านไหมอ่ะชอบก็จัดคัดก็ผ่าน เลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เซียนชนะให้มาเด่นสามเม็ดเดียวบนเด้อค่ะ บ่มีลางเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิ่งดีๆเพิ่นให้บนค่ะบน สองตัวหกหางสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสองตัวเน้นสามหาง เน้นไปที่สามสี่สามแปด สามเก้าไม่มีล่างนะคะ บนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ เซียนชนะเนาะค่ะเนาะ เอาถ้าผู้ใดชอบของอสุพรรณบัดนี้ เลขดับ อันนี้ดับบนแถวนี้จะเป็นดับบนเด้อค่ะเด้อ แถวนี้จะเป็นดับล่างค่ะ แถวนี้เป็นดับบน แถวนี้ดับล่างบ่สามารถสิอ่านให้ได้หลายตัวเกินพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอแล้วก็พีขึ้นมาเด้อค่ะเด้อ อ่ะคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ